สวัสดีครับ สวัสดีสุขุสุขคนครับมื้อนี้กับ พบกับทางทีมงานพรชัยภาพยนตร์ครับเพจ ทางเพจ Facebook นะครับ วันนี้ทีมงานของเรามาลงจัดฉายนะครับ คืนนี้ครับ ทางอำเภอยางศรีสุราษฎร์นะครับ อันนี้ กำลังพากันลงของครับ วันนี้ลงกัน สิบหก เมตรนะครับ ลงกำลังลงตู้ครับ ลงตู้ลำโพงอยู่นะครับ วันนี้ได้ระดับโคตรเซียนครับมาลงตู้นะครับ <laughs>